คลิปนี้ผมจะมารีวิวที่ชู beyblade สุดเท่นะครับผมพวงกุญแจคันนะนี่ไม่เกี่ยวนะ เอามาประดับเฉยๆนะครับผม อันนี้จะเป็นหมุนขวากับหมุนซ้าย อันนี้ต้องซื้อแยกกันนะครับ ไม่ได้รวมมาให้นะครับ ต้องซื้อแยกกันนะครับจำไว้เลยนะครับว่าสีฟ้าเนี่ยคือหมุนซ้ายนะครับ สีแดงคือหมุนขวานะครับผม แล้วเวลาชูเนี่ยมันจะมีสะเก็ดไฟตรงนี้นะครับผม โอเคดูเลยตะวันโกสุด อันนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับ เล่นตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยนะ โอเค ดูเลย ซ้ายหมุนซ้าย ไอ้ที่จับแบบนี้เนี่ยต้องซื้อแยกเหมือนกันนะ ไม่ได้มีแถมมาให้กับตัวที่ชูนะครับผม ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครถนัดเล่นแบบนี้เนี่ยก็เล่นได้ จับอย่างนี้ได้นะฮะ เล่นได้นะครับผม แต่ถ้าใครอยากแนวแนวแบบอยากมีพวงกุญแจใส่แบบนี้นะครับ ก็ซื้อมานะครับ มาใส่อย่างเท่เลยนะครับ